อัตชีวประวัติของอดีตขอทานที่ทุกคนเย้ยหยัน มีพ่อตาบอด แม่กับน้องชายคนโตปัญญาอ่อน ทั้งหมด 14 ชีวิตที่เขาต้องเลี้ยงดู เขาต่อสู้กับชีวิตจนได้เป็นบุคคลดีเด่นของไต้หวัน เพราะใจที่ไม่ยอมแพ้เพียงคำเดียว
ฟ้าดูมืดมน มองทางไหนอ้างว้างเหน็บหนาวใจ แทบไม่เห็นหนทางจะก้าวไป แต่ต้องจำฝืนทน เผชิญ ฟ้าดูมองมัว และภูผาแกร่งขวางทางก้าวเดิน หากจะไปต้องบินให้สูงเกิน ฝ่าพายุเบื้องบน สู่ปลายขอบฟ้า หมื่นทางยาวไกลแค่ไหน หมื่นพันภัยผ่านใดๆหนึ่งใจยืนยันจะไปไม่มีวันยอมเลิกรา ตราบใดใจยังไม่ท้อ ขอบินไปบนเวิ้งฟ้า ฝ่าฟันโพยภัยนานา ให้ถึงปลายทางสักวัน หวังเพียงไม่นาน จะผ่านพบกับฟ้าที่สวยงาม ได้แต่หวังไว้ตรงปลายเส้นทาง จะได้พัก หัวใจ กับฝันที่รอคอย หมื่นทางยาวไกลแค่ไหน หมื่นพันภัยผ่านใดๆหนึ่งใจยืนยันจะไป ไม่มีวันยอมเลิกรา ตราบใดใจยังไม่ท้อ ขอบินไปบนเวิ้งฟ้า ฝ่าฟันโพยภัยนานา ให้ถึงปลายทางสักวัน หวังเพียงไม่นาน จะผ่านพบ กับฟ้าที่สวยงาม ได้แต่หวังไว้ตรงปลายเส้นทาง จะได้พักหัวใจ กับฝัน ที่รอคอย
ไล่ตงจิ้น ลูกขอทาน ผู้ไม่ยอมแพ้ต่อชะตาชีวิต ตอนที่หนึ่ง เรื่องของผม22 ธันวาคม ปีคริสตศักราช 1999 ผมยืนอยู่บนเวที ในพิธีมอบรางวัล 10 เยาวชนยอดเยี่ยมแห่งปี หลังจากที่ผมรับรางวัลแล้ว กล่าวคำปราศัยยาว 40 นาทีสิ้นสุดลง เสียงปรบมือก็ดังกึกก้องขึ้น ข้าราชการผู้ใหญ่ทั้งหลาย ต่างก็ลุกขึ้นปรบมือให้ผม ในนาทีนั้น แม่กับน้องชายคนโต ก็นั่งอยู่ในห้องโถงพิธีด้วยเช่นกัน ผมมองพวกเขาที่นั่งอยู่หน้าเวที นึกถึงเรื่องราวในอดีตที่เราได้ฝ่าฟันร่วมกันมาแล้ว ผมกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวจริงๆ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมได้รับรางวัลหรือใบประกาศเกียรติคุณหรอกครับ ตั้งแต่เล็กจนโต ผมเคยได้รับรางวัลและใบประกาศต่างๆเป็นร้อยๆใบ สิ่งเหล่านี้ นับเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับ ชีวิตสวะ ของเด็กขอทานอย่างผม ผมขอขอบคุณด้วยใจจริง แด่ทุกคน ทั้งที่เคยเป็นกำลังใจ และเคยช่วยเหลือผม มองย้อนกลับไป ตลอดระยะเวลา 40 ปีที่ผ่านมา เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ช่างเหมือนภาพยนตร์ ที่ฉายตัดไปตัดมาอย่างรวดเร็วในหัวของผม ช่วงระยะเวลา 40 ปีของผม ช่างยาวนานเสมือนเวลา 80 ปีของคนอื่น เพราะแต่ละก้าวนั้น เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโศกเศร้า แต่ละก้าว ที่ย่างไปข้างหน้านั้น ราวกับก้าวเดินบนถนนก้อนกรวด เลือดไหลซิบๆแต่ก็ยังต้องฝืนยกเท้าก้าวต่อไป ยังดี ที่ผมไม่ล้มลง ยังดี ที่ผมยืนหยัดมาได้จนถึงวันนี้ ยังดีที่ผม ไม่เคยละทิ้งชีวิตนี้ไป